มันเจ็ดห้องมันหกใส่เจ็ดเส้นเจ็ดเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อได้สองเมตรเอ้ย เออต่อสองเมตรเป็นแปด
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิดปากแปรนะครับผม
ขางมันกับไอ้เจ้าเรื่องเจ้าแล้วจะออกไป
อันนั้นมันเหล็กซียูอันเหล็กกันแปะนั่นอย่าไปคิดใส่โครงสร้างตัวอื่นแหม แปะแล้วจะเสมอกันทั้งหน้าเลยบอกทั้งเทิงเลยบอก
คำนวณให้เพิ่นไหม ขนาดเท่าไหร่
ไหนไหน
แปะเนี่ย
จันทันนะบ่
เออ
ต้อง
อื่นกันทันอีกแล้วมากันทันอีกบัดนี้
จันทัน จันทัน
กันทันมาอีกแล้ว
เจ้าเจ้าจะเอาขนาดเท่าไหร่
อันนั้นหนึ่งจุดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเส้นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเก้าเส้นอยู่นี่มีสามแล้ว อยู่นี่มีสามแล้วเก้าเส้นนะหักไปหกเหลือหกหกเส้นใช้ความคิดครับใช้ความคิด
ไอ้ตัว
เรา เรากำลังคำนวณเหล็กด้วยครับผม
ใช้ความคิดครับ
ตัวจันทันเนี่ยเจ้าต้องยื่นไปตามแปลวันนี้
ใช้หกเส้นนะ
อ่า
หก เจ็ดเส้นแล้ว ใช้ความคิดครับใช้หนักเลย
คือดิกตีนดิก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 คือความคิด
มัน มันต้องขายสมองครับขายสมอง
อ๋อกำลังไข่ตอนนี้
เจ้ายื่นเอาหกเมตรซื่อๆนี่บ่
ไป ทั้งข่างเลยทั้งหน้า
ข้างข้าง
อ้าว ก็จะให้มันยื่นออกไปก็มันก็ไม่ต้องตัดนะมันยื่นออกไปแล้วเขาก็
อืมอากับหลานมัน
เอาว่างเล็กแปะใส่ดิถ้าเกิดเราจะทำให้ถึงแปดอ่ะ
อากับหลานมันปรึกษากัน
มันบ่ได้ได้แปด
กำลังถ่ายทอดวิชา
เขาเบิ่งใส่โค้งสร้างไว้ไหมแปดบ่ได้แล้วนะ พอมันเข้ามาได้ฝั่งนี้แค่ อันที่เขาวัดหาสิบเส้นนี่เลย
ยื่นเอาหางละเมตรก็ได้
เออ
ก็เป็นเจ็ด
ขางละเมตรบ่ได้ขางละเมตรบ่ได้ขางนี้ติดเฮียนแล้ว ขางนั้นน่ะยื่นไปกับยาวโพดกับเบิ่งแน่นให้ขี้ไล่เด้อเบิ่งนั่นน่ะ
เอาฟังคุณกระแวงอะเนาะ
ฮะ
ฟังคุณกระแวงเอาเลย
ทางใดแบ่ง
นี่ ข้างหน้าติดเงื่อนใหญ่ ทางนี้ให้มันเลยไปสิกันศาสตร์
เลยไปบ่
เนี่ย
ขางละเมตรก็ต้องเป็นแปด เป็นแปดเลยบ่
นะ
เนี่ย
นายกับหลาน
ตัวตัวดังอยากไปเฮ็ดยืนไป
นายกับหลานมันปรึกษากันนะ
ตัวเจนทันก็ออกไปหาแปรตัวนี่
ตัวไหนเนาะจันทานบอกเขาดูจัน
อืม
นี่ดิ
ทานตัวไหนวะ
จันทันนี่
คือ
อันนี้บ่จันทันน่ะ
คือ
ที่ยั่วน่ะว่าจันทันน่ะ
คือสัญญานะ
อืม แล้วไม่คือตัวรัดข้อบ่นี่คือนะ
อืม
งาน
อีกรัดคอเขาเรียก ภาษาไทยเดี๋ยวใส่ความคิดก่อนครับ
ตัวค้าน
ฮะคานเขาเอิ้นคาน
คานบ่
เออ
อืม เป็นจักเส้นละบ่นี่
ขึ้นคานขึ้นคือแล้วก็แปร
อ่าแปดบ่ได้ได้บาทนี่ ถ้าว่าเจ็ด ถ้าถ้าว่าแปดนะมันบ่ได้เลยได้บาทนี่
บ่ได้แล้ว
ยื่นไปข้างละ ต่อไปอีกข้างละเมตรมันต้องเป็นแปดไปได้บาทนี่
อืม
แปดเซนแล้ว
ป๊าดแปดจังไหนวะมันก็ยื่นออกไปข้างละเมตรห้าสิบไปแล้วสินะ
เจ็ดเมตรเนาะ
พอห้องมันหาได้นั่นนะ
เจ็ดเมตรเลย
เออ มันต้องเป็นเจ็ดเมตร นั่นน่ะใส่กระโตเฮือนโตห้องครัวป้าแตนน่ะ มันก็ต้องเป็นเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรกับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า ใส่เก้าเส้นเพิ่มเป็นเก้าบวกหนึ่ง
เจ็ดเป็นแปดเจ็ดเมตรกับแปดเซน
อืม
เป็นเก้าแล้วนะต่อดิ
โอ้ต่อเก้า
อืมนี่ตัวนี้มันแปดไปเนาะ
บ้าต่อสิมาเก้า เออ
ความยาวมันแปดแต่ความไอ้ไปทั้งข้างกว้างเจ็ด
กว้างเท่าใดบัดนี้ กว้างเจ็ด
อ่าเป็นแปดเป็นแปดเส้น
ไม่เป็นเก้าเซนพู้นแหล้ว
เออจะเป็นเก้าเลยได้บอก
เก้าสิบเซน
สิบเซนมันเกินโหดเสียดาย
เอ้า จะโอ้เจ้าสิจับเส้นแถวนี้ต่อเอาบ่
อ๋อนี่ดิสองเมตรกี่โกนั่งทับอยู่กับแม่นะนั่งทับหำทับอยู่หัน
เออหำทับอยู่นั่นเออหำทับอยู่
มันเหลืออยู่เลย ล้านเฮือนเท่ามันนั่นมันได้ไปเกียร์
เพื่อนผมเบิดแล้ว <laughs> เพื่อนผมเบิดแล้ว
อ๋อก็เกียร์เอาแล้วเนาะมันไหนต้องตั้งไว้มันต้องเป็นประโยชน์นะ
โอ้ โห
ขี่รถเลาะแถวนี้ได้ แต่แค่ลงว่างอ่ะไป ของเฮาเบิดแหละ
ได้เก้าเส้น
ถ้าเอามา
แล้วก็ แบบนี้ สองคูณหนึ่งเล็กกล่องมาขีดกล่องสองนะเฮ็ดแปะ สองคูณหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า
อืมเหลืออยู่นี่เส้นหนึ่ง
แปดแปดเมตรแปดเมตรก็ใส่เก้าเนาะ แล้วยันเมตรเส้นหนึ่ง
อืม
ก็สั่งอีกแปด
มันแปดเมตรอยู่
เดี๋ยวเจ้าเอากว้างหกเองบ่ เอากว้างเต็มบ่
กว้างเจ็ดเมตรเลย
เป็นเมตร
เจ็ด
เจ็ดเมตร
ทางละเมตร
เจ็ดเมตรใส่เจ็ดเมตรใส่เจ็ดเมตร
กันศาสตร์ ยาวมันบ่
ยาวเท่าใดยาวเท่าใด
ยาวมันเป็นสิบ
เออ ยาวสิบยาวสิบกว้าง
ยาวสิบกับสิบเอ็ด
ยาวสิบกว้างกว้างกว้างหก
กว้างหก นั่นน่ะไม่ดูหน้างาน
วัดเบิ้ง
เออ
เมื่อวัน
ยาวสิบกว้างหก ปาดเถอะ
โอ้ยเอาตลับหาเมตรมันก็ไม่ได้แล้วก็บอสายม้วนไป สายม้วนเหลืองนี่ม้วนเหลืองอยู่ไหน
เอาละครับผมสิเฮ็ดไอ้นี่นะครับผมเนาะ
ตลับม้วนเหลืองเราอยู่ไหนหน้างานเลยเดี๋ยวเสาเขามาส่ง รถกับอยู่สักคันบัดนี้โอ้
ไม่ได้สามเมตรห้าสิบ
ฮะ
ได้ไหม
รถจะไปใส่
รถเปลเล็กอยู่คันนะ
ไม่ได้สามเมตรห้าสิบอ่ะ เอายาวเลยครับพี่
แปลวเล็ก นี่
มันก็เองเหรอมา
อ๋อ
สีทำไปมาง่ายเด้อเขาบอกเขาบอกเอาเอง
แล้วเจ้าสิใส่มั่งเลย
รถกระบะเอาไปแล้วมันไม่เหลือข้ามรถไทยมันนอกแล้วไม่รู้
แปดเมตร
ลุงพ่อฟื้นเด้
เขาพูดมาบ้าน
แปดเมตร
เอามาบั่น
แปดเมตร
แปดเมตร
ใช่
ต้องยาวอีกหัวท้ายฝั่งละเมตร ก็สิบเมตร
ไง
เสาอะแปดเมตร หัวท้ายฝั่งละเมตร
สิบเมตร
สิบเมตร
สิบเมตรกับสิบเอ็ดเซน
อืมเอาบัดนี้
สร้างมาสิบเซนเนาะ จริงๆเราสิบเอ็ดเส้นแหละเรามีอยู่ แต่เราจะเอารถอะไรไปใส่ที่นี่มาเนี่ย
เอาเราลงพันบุรีกุญแจไปเนี่ยยังเคยเปิดได้เลย
ยังว่าเปิดได้หรือเปล่า
ผู้ใดสตาร์ทอยู่มื้อนั้น
มันจะตาร์ทขี่อยู่ในหมู่บ้าน
เออมื้อวานมีคนสตาร์ทขี่อยู่เด้
ไป ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งเอารถเราไป
สตาร์ทขี่อยู่ดี
อืม
นี่เด้คันหนึ่ง
มันใส่มาได้มันพลาดมาได้
มันมันบ่พลาดมันพลาดบ่ได้
รถตัวเก่งเลยกว่ารถผม
เอาเชื่อมเหล็กเอาไปว่างเลยเอา วัดเชื่อมเหล็กไปว่างเลยจะไปบรรทุกให้
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นแกงเดียวกัน
ใช้โครงเหล็กไงไม่ก็พูดถึงว่าเชื่อมเหล็กเนี่ยกาดไอ้ให้มันเลยหัวนิดนึง
เปิดได้ปะ กุญแจคาบอ
นี่
โอ้ได้ได้ ในการในการเดี๋ยวโทรไปขออนุญาตเจ้าของรถด้วยกัน
<laughs>
สวัสดีครับเพื่อน แม่
ฝากไว้เลยนะ
มามาไม่ได้
เครื่องหนีจ้อยครับ
เขาปิดเครื่องหนีเลย
เครื่องหนีเลย
เออเขาปิดเครื่องหนีเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่เด้ขออนุญาตในนี่ขออนุญาตในคลิปนี่
โอ้โหไม่ธรรมดา
บอกแล้วบอกแล้วบัดนี้ก็ที่เป็น
หลักฐานหลักฐาน โอ้ยนี่วางแล้ววางอีกครับ
อืม
เป็นไงครับ ผมโทรแล้วนะครับผมโทรแล้วนะครับนี่ตาพันเนี่ยเห็นไหม
อันนี้
ผมโทรแล้วนะครับ
เฮา พวกเฮาโจรอันเป็นแบบโจรห้าร้อยเฮาก็จังซ้ำนี่ นี่ครับ CEO ใหญ่
ซีโอจนหาเรา
CEO โจรห้าร้อยเอาฮอตรถบัดนี้ <laughs> อีตาพันเลย
ขอยืมขอยืม
อ๋อยืมบ่ <laughs> CEO โจรห้าร้อยเลยครับยูบี้
ทุกเจ้าห้าร้อยบ่
แมนครับ
คอยมันจนแปดร้อยเก้าสิบผุน
พัด โอ้แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบมันเซรั่มบ่ผมว่า แสดงว่าเจ้ารักเซรั่มมันบ่
อ่า
พวกข่อยรักซีบาตอน <laughs> เลยห้าร้อย
ห้าร้อยเก้าสิบนี่
เออ
สองคน
คนคิดอย่างวะ เอาผมในตัวนี้
เอ๊ะ
ครับผมบัดนี้ก็สิแยกย้ายกันไปเด้อเด้ไปจิโกะ
ไปไปไหน
เอา กะผู้ละกะที่คุยไว้เมื่อวานนั่นล่ะ
คุยเถอะ